Is my toon <laughs> น้อยเนี่ยแก นี่วันนี้แหละฉันจะจัดการแกให้ได้เลย นี่เนี่ยโดนเข้าไปที่นี่เจ็บเจ็บนี่คิดที่ครอบ
ฮะ เล่นเกมเสียงดังน่ารำคาญจริงเลย
สวยแล้วถ้ามาเจอฉันเนี่ยเฮ้ย ultimate ได้แล้วเอ้ยนี่โดนแน่แกไม่รอด เอ๊ะ แฟรงกี้โทรมา มีอะไรวะ ฮัลโหลไงแฟรงกี้
ไงเพื่อน
มีอะไรหรือเปล่าเนี่ยโทรมา
อ๋อ พอดีฉันอยากจะชวนแกมาเที่ยวปาร์ตี้ที่บ้านฉันน่ะ แกจะมาได้ไหมอ่ะ
ฮะปาร์ตี้เหรอ ได้ดิ
แต่ฉันได้ข่าวว่าแฟนแกคุมนี่หว่า แกจะออกมาได้หรือเปล่า
เฮ้ยต้องได้สิ คนอย่างฉันน่ะถ้าอยากจะทำอะไรมันต้องได้ทำ หากมีใครมาห้ามแล้วก็ฉันจะเตะให้คว่ำเลยคอยดูสิ
เฮ้ย กับเพื่อนนี่เก่งเหลือเกินนะ
<laughs> เดี๋ยวฉันกำลังจะออกไปเดี๋ยวนี้
โอเคโอเค โอเค แล้วเจอกัน
ปาร์ตี้ปาร์ตี้ จะเออเออ
อืมเก่งนักนะ
นั่นมันอะไรนะ
เก่งนักใช่ไหม
มีพลังงานบางอย่าง จะเออ
เมื่อกี้แกว่าอะไรนะ
สวยแล้วเรา
แกตายซะเถอะยา
จ๋า ไม่เออ
ยนี่นะ หึ
เออ เออ
สมหน้า
เออ
เล่นกับใครไม่เล่น
อยู่ไม่ได้แล้วเราไปดีกว่า เออ